สู้สู้เถียงด้วย
เถียงว่า
โอ้ยโอ้ยมีเสียงมีเสียง
ลงไปใส่เลยอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับวันนี้ผมไปตกปลาตกหมึกนะครับนะบริเวณเกาะคามนะครับเช่นเคยนะ
เยี่ยมจ้า
โดยมีสมาชิกสองท่านนะครับก็คือเก๋กับ X นะแห่งร้านเฟิร์น fishing นะครับก็เป็นร้านอุปกรณ์ตกปลาชั้นนำเลยครับอยู่ด้านนนทบุรีนะครับนะถ้าสนใจอุปกรณ์ตกปลาก็เชิญได้ที่ร้านเขาเลยครับนะ สำหรับวันนี้นะครับสภาพน้ำสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะช่วงเช้าก็พอได้นะครับนิดหน่อย สองสาม ชั่วโมงนะแต่พอมาช่วงบ่ายเนี่ยช่วงสายๆช่วงบ่ายเนี่ยลมเริ่มแรงมากเลยครับอยู่ไม่ได้เลยฮะ ในขณะว่ากล้อง เอ่อตัวนี้เป็นตัวที่กันลมแล้วนะครับยังวู้วู้วู้เลยนะฮะ
เก๋า
สังเกตจากในภาพนะครับ
เก๋า
เก๋าเด็ก
นะ ก็เราก็ได้สักพักกันนะครับได้สักบ่ายสามก็ต้องกลับแล้วเพราะว่าอยู่ไม่ได้ตีไม่ได้เลยครับนะยืนแทบไม่ได้นะพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่าดูแล้ว ยังไงฝูงก็วิ่ง
เก๋า
เก๋า อ๋อสายพอได้โอ้กุศละ
อุตลาดใช่เหรอพี่
กุศละ
ใช่เหรอ
อืม
เหรอถ่ายรูปมาม้าถ่ายรูปดิให้พี่เอถ่ายให้โธ่
อุจจาระ
ไปไปไปแล้วสองโลฮะ
ไปไปแล้วสองโลเหลืออยู่สามขีด
ตรงนี้เลยไหมครับพี่
ไกลเลยครับ
สู้สู้เถียงด้วย
เถียงว่า
โอ้ยโอ้ยมีเสียงมีเสียง
ลงไปใส่เลยอ่ะ
<laughs>
น่าจะมีสายนะ
นะระวังมุดหินอย่างเดียว อ่า
หินลงงมเลย
ต้องช้อนไหม
เก๋าเก๋าเก๋าเด็กเก๋าเด็ก
อ๋อ เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กยกเลยนะน่าโดนอีกแล้วโอ้ย
เก๋าเหรอ เหยื่อเทพปะเนี่ย
นั่นน่ะดีเก็บอยู่คนเดียวเลย
พี่เอ
ไอ้เก่าอีกแล้ว
หลุดแล้วพี่ เดี๋ยวทำปลาร้าแม่งเลย
เออ ตกเอาฝูงมันพอดี ใส่ทอดเสียดายน้ำมันเลยเนี่ย
ได้ไหมเอาสวิงไหมพี่
สวิงไหม
เดี๋ยวไปหมด
อ๋อ
อยู่หัวแหลม ขอชมโฉมหน่อยดิปลาหมึก ของแมว
ติดหนวดเดียวด้วย
มา
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ จากไหนคะ
เดี๋ยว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 ใจเย็น
อี เอ็กซ์ Gen ทู ของน่าจะส่งวันนี้ค่ะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นยังไงก็เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทรเช็คบริษัทเดี๋ยวโทรกลับ
โดน
เฮ้ยโหจนได้ด้วย
หมึกเต็มเลยพี่
ไม่เป็นไร
อ่ะ
นี่ต้องให้เขาล้างอยู่แล้ว ไม่มายิงใส่หัวเราก็พอแล้ว
เดี๋ยว
ฮ่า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 
ค่ะ ค่ะ
หมดยัง หมดยังยังเว้ย
ค่ะ อ๋อ
แล้วงี้พี่เอขังไว้ไหนกับปลาเหรอพี่
หมดอยู่แล้วค่ะพี่เพราะว่า
นี่ไงใส่ไว้เลย
ได้ของน้อยแล้วก
ใส่กับปลาเลยเหร็อ
เนี่ยกว่าจะส่งเนี่ย
อืม
ยอด
น้ำโอ้ใส่สวยอยู่
ไหนมาม้า
จับท้องหน่อยดิจับ ไม่เก๋ติ
อ๋อ
คุณแอน
งั้นก็ปล่อยกันก็ได้พี่เดี๋ยวมีอีก
เอ็กจับอย่างนี้ดิเอ็กจับอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่มีใครถ่าย
อ๋อนี่ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแอนเอ่อ ไอ คันวันนี้ส่งให้เก๋ได้ปะแต่เก็บไว้ให้คันนึงแน่ๆแหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของมาก่อนลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลาเพราะเราก็ไม่รู้โหเต็มเรือ
มาแล้ว ว้าย
เต็มเลย
เราไม่รู้ว่าเซลล์เขาจะมาส่งให้กี่โมงไง
แหม
เออก็เลยก็เลยจะแจ้งไปค่ะ
หมดกัน
ยิงมาเชียว มา
อยู่ช่วงไหนเอ่ออยู่
ใกล้วัดเฉลิม
ละแวกวัด ละแวกวัดอะไรดีวะวัดวัดบางกลางรู้จักไหม
อย่าหันหน้าไปทางนี้ดิ
วัดเฉลิม
จะหลุดซะก่อน
ลูกค้ามาจากไหนนะมาจากจรัญใช่ไหม อ๋อ วงเวียนพระรามห้าวงเวียนพระรามห้ามาแยกบางสีทองถูกปะ
หมดแล้วมั้งพี่
เหรอ
หมดแล้ว
งั้นงั้นงั้นไอ้นี่ให้หน่อย
เอ้า
อ้าวหลุด
ไอ้นี่ให้หน่อยไอ้นี่ให้หน่อย
เอ้า เอ้า
อ้าวหลุด
เฮ้ย
เฮีย
ไปเลยหลุดเหรอ
สวิง สวิงขาด
<laughs> เออจ้ะเอ่อทักเข้าเพจให้หน่อยได้ไหม
เหี่ยวเหี่ยวน้ำไหม โอเคนั่นแหละ หลุดแล้ว เอาโยออกก่อนมา ระวังมันฉีดหมึกใส่นะ ได้ไหมครับ ขอบคุณขอบคุณครับ
อ่ามาเก็บ ไหน
เอ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด รั่วไหมเนี่ยพี่
เย็บแล้วนะ
ไม่มี
<laughs> ถ้ามีก็ไม่รู้นะ
พี่เอเยอะหมึกเยอะเลยอะ
อืม
เราฟิตอัดน้ำแข็งเลยดีไหมพี่เอ
ยังหรอกมันยังไม่ตาย อ่ะมา ไว้สดๆทีเดียว
ถ้ามันตายก็ใส่ถุงติ๊บ
นั่น นั่นตายแล้วตัวนั้น อ่าโอเค
ตัวเก่าตายไหมพี่เอ
ตัวนั้นตาย อ้าวยกเลยเฮ้ยใส่สวยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยยายยายเอาเข้ามาเอาเข้ามาข้างในก่อน
สวยครับ
ใส่ไว้ในสวิงก่อนให้ชัวร์
นั่น
นั่นไง
นั่น
อ๋อเขี่ยวหัวไปหน่อยนึง
ครับ
โอเคอ่ะดูก่อน ไหนดูหน้าคนตกก่อน เอ็นเอ็น
ระวังระวังระวังเตะออกไปเลย
เดี๋ยวได้ไปหมึกหล่นอดอด
กดแดกเลยฮะ
อืมเรียบร้อยสบายดี
นี่ครับปลาหมึกครับ
ไม่เห็นหน้าเอา
<laughs>
เอาเก็บ
สวยงาม ผมใส่เลยนะพี่
ตามท้องเรื่องนะ รั่วปุ๊
ครับเย่บอกโอ้
เย้มันจะถอยหลังแล้ว
ใจเย็นๆมันกำลังงงอยู่
พี่พี่ดูมันชูอยู่นิ้วเดียวด้วยนะพี่นะ
อยู่ที่เดียว
มันชูนิ้วกลางเปล่ามามา
กำลัง มันกำลังงงอยู่เอาเหี้ยหลุด
ไม่หลุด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 พี่เฮ้ย
เอาหลุดโอ้ย
พี่เอ สวิง เห็นพี่เห็นหนวดมันไหม นิ้วเดียวเลยมันขึ้นมา
ชูนิ้วกลางขึ้นมาเลยนะ
เออ
แล้วยังมีรูอีกเหรอ หมดแล้วหนูกัดกันหมดแล้วเนี่ย
ไอหนูนรก
ทะเลแหวก พามาเที่ยวก่อน
โคตรสวยเลยอ่ะ
น้ำเป็นสีครามเลยอ่ะ
ทะเลสีคราม
ตกตกอะไรพี่
มีเดี๋ยวไปหัวก่อนนู่น อันนี้พามาชมเฉย
ขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แต่ถ้าขึ้นบนบนไอ้นั่นได้บนทรายได้ ไม่เข้าใจก็เหมือนกัน
ไม่เข้าใจครับ แล้วติด
แต่แต่แต่ถ้าขึ้นบนบนน้ำขึ้นมาไม่ได้
อ๋อพ้นน้ำไม่ได้
บนน้ำไม่ได้
ติดป้ายไว้รอบเกาะเลย
นั่นไง ไอ้นู่นรีบไป
ไม่แต่เราจะขึ้นไปทำอะไรนึกออกมาเราก็ บางทีแบบมันไม่ได้ไปทำร้ายอะไร
นี่เขาขึ้นไปขโมยไข่เต่ากันเมื่อก่อนหาดมันเป็นหาดไข่เต่าหาดเต่าไข่ไง
อ๋อ อ๋อ
แบบนี้เลย
เออเสร็จแล้วพวกก็เขาก็เลยห้ามขึ้นหมดเลย พวกเล่นไปขโมยหุ่นเขาตะเกียง
คือนี่ถ้าเปิดขึ้นไปนี่เขามายิงทิ้งนี่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น อย่างดีว่าถือโทรโข่งนะ
ได้เยอะ
มันมีทหารเวรอยู่
แล้ว
โคตรสวย
ซุ่มเขาเรียกทหารซุ่ม
โทษนะครับ บริเวณนี้ห้ามขึ้นครับ
เราก็จะเขินหน่อยนะพี่
ครับไปแล้วครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ สรุปว่าผลงานก็ได้ไม่เป็นที่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ
ตอนแรกมันโค้ง
นิดหน่อยนะ ได้ไม่มากอย่างที่ตั้งใจกันเอาไว้นะครับ เนื่องจากของในทะเลครับสภาวะมันไม่เป็นใจกับเรา
ได้จุดตลาดด้วย
แล้วก็
แน่นอนอยู่แล้ว
อย่าลืมฝากติดตามและกดซับสไครบ์
เก่งจ้า
ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เยี่ยม
จ้าวะ
ยอด
<laughs>